1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 35 36 37 38 39 40อันนี้คือการฝึกกวาด 1 2พออันนี้นับเป็น1 2แล้วค่อยกวาด1 2 3 4 1 2
1 2 1 2 1 2
เออ ฝึกกวาดฝึกกวาด กวาดดิกวาดดิ ฝึกกวาดฝึกกวาดเร็ว1 2 1 2ตีไปต่อ ตีฉากตีฉาก ต้องฝึกจนกว่ามือไม่ปวดอะแสดงว่าถ้ามือปวดนี่กำลังตก ฝึกกวาดฝึกกวาด เฮ้ย อันนี้คือการกวาด สอนคนเนี้ยตีฆ้องดิ สอนมัน นี่คือการฝึกกวาด หนึ่งสอง เก่งมากเริ่มได้แล้วเห็นไหม ยกไม้สูงๆ นี่คือการฝึกกวาดนะครับ เยี่ยม เข้าใจยัง เริ่มเข้าใจแล้วคราวนี้กวาดไวๆหนึ่งสอง เยี่ยมครับเนาะกวาดสวยเขาเรียกว่ากวาดสวย ไหว้ด้วยนะไหว้ด้วย นี่คือการฝึกลูกกวาดนะครับ ลาสองลา
ข้างนี้นี่เต็มนี้
ฝึกกวาดฝึกกวาด
ตีอย่างเงี้ย ก็มีความช้าด้วย ตีอย่างเงี้ยตีอย่างงี้แค่สามรอบ
แล้วนี้ลองตีเป็นเพลงดิ 3 4 ตรึงตึง เห็นไหม สองรอบ
ถ้ายังไม่คล่องมือก็ตีก่อน
กวาดใหม่ดิกวาดใหม่ดิ กวาดใหม่ ให้ข้างซ้ายมันลงแรงๆหน่อย ข้างซ้ายแรงๆข้างซ้ายนั่นมันข้างขวา นั่นแหละอย่างเงี้ยถูกต้อง จำไว้นะ ต้องให้ข้างซ้ายมันลงหนักๆหน่อย นี่คือการกวาดนะครับ เดียว เดียวอีกรอบ
คล่องยัง ยังแล้วก็ไหนลองคล่องใหม่ดิลาซามีลาซาโซลาซามีลา
กวาด
เอ้ยลาลาลา เอ้ยนี่แหละ
จบไปด้วยการกวาดนะครับ